คราวนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยตกอกตกใจกันเลยนะคะ เมื่อนักร้องหนุ่มอย่างแพท พาวเวอร์แพทต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ผ่าตัดเรียบร้อยปลอดภัยดีกลับไปรักษาตัวที่บ้านแล้วค่ะ นักร้องหนุ่มแพท พาวเวอร์แพทนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดใหญ่เลยค่ะ จากอาการหมอนรองกระดูกคอทับเส้นประสาทนะคะ หลังทนกับอาการปวดเมื่อยแล้วก็ชาที่แขนด้านขวามาพักใหญ่ เนื่องจากกระดูกคอเนี่ยเสื่อมจากการก้มๆเงยๆใช้คอผิดท่าเป็นเวลานานค่ะ คาดว่าเป็นอาการเรื้อรังที่สะสมมาหลายปีนะคะ จากการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ซึ่งหากไม่ผ่าตัดก็เสี่ยงที่จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะทีมข่าว GossipStar บันเทิงสอบถามไปยังผู้จัดการส่วนตัวของแพทนะคะ ได้รับการเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยแพทกลับมารักษาตัวที่บ้านแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนได้ค่ะ เนื่องจากการผ่าตัดเนี่ยทำตรงช่วงคอนะคะทำให้ส่งผลต่อการพูด ทำให้มีอาการเหนื่อยค่ะพูดเป็นเวลานาน โดยยังต้องพักฟื้นอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เลยค่ะนอกจากนี้ก็มีอาการชาทางแขนฝั่งขวา แล้วก็ไม่มีแรงนะคะยังห้ามทำกิจกรรมที่ใช้แรงเยอะซึ่งจากการที่ตอนนี้เนี่ยการพูดเสียงไม่เหมือนเดิมทำให้เจ้าตัวก็กังวลนะคะว่าผลผ่าตัดจะส่งผลกระทบต่อการร้องเพลงหรือเปล่า เพราะว่ามีผลวิจัยจากต่างประเทศค่ะ เคยมีคนที่ผ่าตัดและเสียงไม่เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเจ้าตัวก็เชื่อใจในทีมแพทย์ แล้วก็มันเออแล้วก็มั่นใจว่าจะโชคดีสามารถกลับมาร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังเหมือนเดิมค่ะ